มาเจอกันกับนัทอีกแล้วนะคะที่ The Divine Soul 999 Tarot คลิปนี้เป็นคลิปดวงรายเดือนทั่วไปการงานการเงินความรักสำหรับชาวราศีพฤษภหรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภประจำเดือนมิถุนายน 2568 สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ General Reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมดขอให้เราฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงเรามาดูกันนะคะว่าเดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภจะเป็นเช่นไรบ้างมีอะไรเกิดขึ้นบ้างการงานการเงินความรักนะ The World 9 ดาบ ราชาไม้ Page of Pentacles เด็กเหรียญนะคะ Eight of Swords 1 ดาบนะคะ Queen of Cups The Hermit The Chariot 9 เหรียญแล้วก็10 เหรียญว้าวทุกคนสุดยอดนะคะ Abundance มากเลยเนี่ย <laughs> ที่สุดนะ มาดูกันสิ ในเดือนนี้ มิถุนายน เดือนที่ 6 ของปีนะคะ คุณ ผ่านเรื่องราวหลายอย่างมามากมายเหลือเกิน ซึ่งบางอย่างมันทำให้คุณได้เรียนรู้แล้วก็เติบโตคุณประสบความสำเร็จหรือเขาเรียกว่าบางทีคุณอาจจะมีเกราะมีความรู้มีเรื่องราวที่มันผ่านประสบการณ์คุณนะคะ wisdom ปัญญาของคุณเนี่ยปัญญาญาณของคุณมีทั้งเซนส์มีทั้งความรู้แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะคือสิ่งที่มันผ่านมือเราจริงๆอะที่มันไม่ใช่เกิดจากเซนส์นะคะนั่นคือประสบการณ์เป็นสิ่งที่ล้ำค่า ของคุณมากๆเป็นช่วงจังหวะที่ตัวคุณเองจะเปิดตัว เข้าสู่สังคมที่เติบโตขึ้นใหญ่ขึ้นสูงขึ้นนะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับออนไลน์หรือต่างประเทศได้ด้วย แล้วก็เหมือนว่าตัวเราเองมีความมั่นใจเพราะว่าเรามีเกราะ ป้องกันคือความรู้แล้วก็ความสำเร็จ เรื่องราวที่ผ่านมานะคะดังนั้น คุณไม่ไก่กาอาราเล่แน่ๆแล้วเป็นไพ่ที่บุญอุ้มสง ไม่ทำให้ราศีพฤษภตกต่ำหรือลำบากนะ เหมือนมีเทพมีนางฟ้ามีเทวดาเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน support คุ้มครองคุณ เพศภัยภยันตรายใดๆเข้าไม่ถึงตัวนะคะ ต่อมา มีอะไรนะมีในเรื่องของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องบางคนอาจจะสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเยอะขึ้นนะคะ เหมือน เขาเรียกว่าครูบาอาจารย์เข้ามาคุ้มครองคุณ หรือบรรพบุรุษเก่าๆ เข้ามาดูแลคุณ support ด้วย แล้วก็ประสบการณ์ที่ผ่านมามันทำให้ คุณคิดอะไรออกนะคะ เรื่องราวบางอย่างเนี่ย มันจะไม่ผิดซ้ำซากอีกแล้ว หรือใครที่จะแบบมาหลอกคุณอย่างเงี้ย มันจะไม่ได้แล้วนะ อ่ะ The Chariot นะคะ มีการใช้รถเยอะขึ้น มีการเดินทางเยอะขึ้นนะ เดือนนี้อาจจะเดินทางไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัดได้ด้วย มีภารกิจหน้าที่ต้องไปทำ หรือว่ามีการเดินทางนั่นแหละ ซึ่งเดินทางขับขี่ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็ทุกการเดินทางของคุณนะ ทำเพื่อคนอื่นทั้งสิ้นเลย ไม่ได้แบบทำเพื่อตัวเอง <laughs> หรือบางทีอาจจะมีคนทางไกลก็ได้นะคะ เดินทางมาหาเราจากต่างประเทศหรือต่างจังหวัดก็ได้ ทีนี้มาดูในเรื่องของการงาน การงานเป็นยังไง การงานคึกคัก เงินทองคึกคักไปหมดเลย หรือเป็นช่วงที่ ธุรกิจที่คุณทำมันกำลังเฟื่องฟู คนเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะ จับจ่ายใช้สอย หรือว่าเวลาเราดีลงานอะไรกับใครนะมันเป็นช่วงจังหวะที่ทำงานเราบริษัทเรามันคึกคักคึกคืน เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานที่ดีๆนะคะ เงินเงินทองทอง มันดูอู้ฟู่นะ บางคนน่ะ บางที่เขาอาจจะกระตุ้นในตัวของเศรษฐกิจใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้เนาะ ในตัว10เหรียญ หรือบางคนที่ทางอาจจะเป็นราคาก็ได้นะคะ The World เราไปในจุดที่มันเติบโตขึ้นใหญ่ขึ้น บางคนถ้าไปสมัครงานอยากได้งานใหม่ แน่นอนว่ามีโอกาสที่จะได้งานใหม่นะคะ แต่ว่างานที่คุณไปอ่ะ ที่คุณไปสอบแข่งขันหรืออะไรใดๆนะ คุณต้องทำให้มันเต็มที่สุดความสามารถ เพราะว่าคู่แข่งคุณนะก็สุดยอดไม่แพ้กันนะ แต่ถ้าคุณคือ ไปจนสุดอ่ะ คุณมีโอกาสที่ คุณจะได้ ในตำแหน่งงานหรืองานที่คุณต้องการนะคะ มันมีแนวโน้มมากๆเลย คือมีชัยในการแข่งขันน่ะ แต่ต้องสู้ยิบตานะคะ ไม่มีการแผ่ว ไม่มีการผ่อน อะไรใดๆนะ มีการดีลงาน มีการพูดคุยงาน กับผู้หลักผู้ใหญ่หรือกับคนเก่งๆนะคะ เจอ งานที่มันยกระดับขึ้นน่ะ สังคมที่มันเติบโตขึ้น คุณอาจจะถูกส่งไปสัมมนา ส่งไปดูงานต่างประเทศต่างจังหวัด หรือไปเข้าร่วม กับองค์กรใหญ่ๆ หรือกับผู้คนเยอะๆนะคะ ถ้าเราเป็นในหมู่บ้านอย่างเงี้ย เราก็อาจจะได้เข้าไปร่วมอะไรที่มันเกี่ยวกับเงินทอง หรือว่ามีแต่พวกหัวคิดที่แบบ ระดับสูงอะ หรือแบบเขาเรียกว่าหัวคิดความเป็นผู้นำอะ ก็มันก็มีแนวโน้มแบบนั้นนะคะ งานมีอะไรที่ดีๆ แล้วมันเป็นเงินเป็นทองทั้งสิ้น ซึ่งตัวคุณนะมีศักยภาพที่ดี เชื่อไหมหมอคุณไม่ได้หยุดอยู่นิ่งๆหรอก คุณได้เดินทางนะคะ ในเดือนนี้นะ ต่อมามาที่เรื่องของการเงิน การเงินเป็นยังไง ช่วงจังหวะนี้คุณอาจจะเครียดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินก็ได้ หรือบางคนน่ะ อาจจะ ถูกใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับในเรื่องของปัญหาสุขภาพหรือความเครียด หรือคุณอาจจะนอนไม่หลับ คืออาจจะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับในเรื่องของรายได้ก็ได้นะคะ ว่า จะหายังไงดีหรือก่อนหน้านี้มันถูกใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของสุขภาพไปแล้ว หรือบางคนนะจริงๆนะมันพ้นภาวะในเรื่องของความเครียดไปแล้วแต่เราอาจจะยังปล่อยวางเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดเหล่านั้นไม่ได้นะคะ โอเค ช่วงจังหวะนี้เงินทองบางอย่างมันเหมือนฝืดๆเนาะในตัวของรายได้ของเรา แต่ อย่างที่บอกว่าไพ่ใบนี้เป็นบุญอุ้มส่งนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลไม่ปล่อยให้คุณตกต่ำแน่นอน ถึงเวลาที่มันเหมือนว่าจะไม่ทันแล้วเนี่ย ก็มีคนมาโอบอุ้มนะคะ มีเรื่องราวดีๆ มีเงินทองเข้ามาแน่นอนนะ ในตัวของ The World นะคะ แล้วก็ บางทีคุณอาจจะปั้นงานใหม่ หรือมีงานอะไรใหม่ๆ จ็อบอะไรที่คุณ ทำนะคะ มันก็สร้างเงินสร้างทองให้ เป็นจุดกำเนิดของการ สร้างเงินสร้างทองให้ เงินทองช่วงจังหวะนี้ใช้จ่ายตามอัตภาพนะ ใช้จ่ายเท่าที่จำเป็น คือก่อนหน้านั้นคุณอาจจะใช้จ่ายเยอะก็ได้นะ แม่หมอมองว่านะ แล้วตอนนี้คุณก็เลยรู้สึกว่ามันไม่พอ มันไม่พอจะใช้อะนะคะ มันก็เลยเกิดสภาวะความเครียดแบบนี้ โอเค อันไหนที่เราใช้จ่ายเยอะหรือเราต้องผ่อนก็ผ่อนไปนะ เงินทองยังหาได้อยู่ แต่ต้องระวังว่า หามาได้แล้วเราอย่าใช้ไวนะคะ อย่าใช้จ่ายไปไว โดยเฉพาะ ในการ F ของหรือการช้อปปิ้งออนไลน์ของคุณน่ะ อันเนี้ยต้องระวังหรือบางคนน่ะสั่งของจากต่างประเทศหรือว่าให้เก็บเงินปลายทางอย่างเงี้ย ในประเทศก็ได้นะ คือเราอาจจะเครียดเนี่ย อุ้ยจะหาเงินทันหรือเปล่า เดี๋ยวของจะมาถึงแล้วนะ อ่ะ ช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่พฤษภอะ ถ้าติดขัดอะไรนะคะ ทำบุญเล็กๆน้อยๆ บริจาคเล็กๆน้อยๆ เข้าบัญชีต่างๆ ที่เกี่ยวกับทางสายบุญนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับองค์กรต่างๆที่ ใช้เพื่อการทำบุญน่ะ อย่างเช่นบ้านเด็กกำพร้าก็ได้นะ บ้านเด็กกำพร้า ผ้าห่อศพ มูลนิธิต่างๆนะคะ หรือว่าวัดพระบาทน้ำพุเนาะ อะไรก็ได้ที่มันเป็นบุญนะคะ คุณสามารถที่จะโอนแล้วก็บริจาคเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อต่อฟันเฟืองเกี่ยวกับการเงินของคุณจากที่คุณรู้สึกว่ามันติดขัดอะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นน่ะ มันหมายความว่ามันจะโฟลว์ขึ้น มันจะมีบุญจากตัวนั้นน่ะ ช่วยผลักดันในเรื่องของการเงินของคุณนะคะ เนี่ย 10 เหรียญ เงินทองจะกลับมาคึกคักนะคะ เงินทองคึกคักแน่นอนนะ ในเดือนนี้นะคะ หรือบางทีเนี่ยคุณ เข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจเงินเงินทองทองหรือครอบครัวก็ได้ งานกงสีของเราก็ได้ มันก็ยังเป็นเงินเป็นทองอยู่นะ แม่หมอมองว่าอย่างนั้น เพียงแต่ว่า แม่หมอมองว่าคุณอาจจะเครียด เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณน่าจะใช้จ่ายเงินอะไรที่ มันเป็นสินค้าราคาแพงก้อนใหญ่อย่างเงี้ย อย่างเช่นไปซื้อสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่มา แล้วมันต้องผ่อนต้องจ่ายอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลยอาจจะเก็บพลังงานแบบนั้นมาอยู่หรือรู้สึกว่าไม่น่าไปซื้อเลยเนี่ย ก็ต้องมาผ่อนจะพอไหมเนี่ย จะพอไหมนะ แต่บางสถานการณ์ก็ต้องบอกว่า มันจะทำให้คุณขยันขึ้นนะคะ แล้วเวลาคุณขยันขึ้นนะ คุณจะเจอช่องทางใหม่ๆในการหาเงิน ที่บางทีอ่ะ คุณมีโอกาสที่จะร่ำรวยได้นะคะพฤษภ ต่อมามาที่ความรักพฤษภเริ่มต้นที่คนมีแฟน พฤษภกับแฟนนะคะ ความรักก็ เรียบๆง่ายๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป บางคนน่ะเคยรักกันมาก่อน แล้วก็เลิกกันไปนะคะ แล้วก็กลับมาคบกันใหม่ มันเหมือนเราทั้งสองคนนะรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้ว รู้ใจกัน มันก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะความรักที่ เหมือนว่ามันหมดโปรโมชั่นนะคะ แต่ก็ยังมีความรักและปรารถนาดีที่มีให้กันอยู่ ทีนี้ถ้าแฟนราศีพฤษภทำอะไรที่ผิดพลาดไปก่อนหน้านี้นะ เขาก็อยู่ในช่วงที่สำนึกผิดนะคะ แล้วก็เขาก็อาจจะดูนิ่งๆเงียบๆบ้าง พฤษภเองก็คิดถึงเขานะคะ เขาก็คิดถึงพฤษภ ถ้าเราอยู่ไกลกันก็มีแนวโน้มว่าเขาจะเดินทางมาหา หรือเราอาจจะเดินทางไปหาเขาได้ด้วย ก็แล้วแต่พวกคุณจะตกลงกันแล้วกันว่าใครจะมาหาใคร ความรักยังไปต่อกันได้ ยังคุยกันได้นะคะ ต่อมามาที่พฤษภคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไง ดูเขาเงียบไป ดูเขาหายไปนะคะ บางคนอาจจะคุยกับคนรักเก่าหรือคนคนนี้เราอาจจะเคยคุยกันมาเนิ่นนานแล้ว ความสัมพันธ์มันก็ดูนิ่งดูเงียบนะคะ ดูแบบกลายเป็นความรักที่แบบมัน introvert <laughs> อยากมีความรักแต่ทั้งสองคนก็อาจจะเป็นประเภท introvert ก็ได้ หรือความรักมันอาจจะดูเงียบๆ ปกปิดเงียบเงียบ <laughs> เงียบแบบเป็นคู่ที่แบบ introvert จริงๆนะคะ แต่ก็มีการทักทายเข้ามาหากัน พูดคุยกัน มีเข้ามานะคะ แล้วก็ช่วงจังหวะนี้พฤษภก็มีโอกาสที่ว่าอาจจะได้เจอเพื่อนใหม่ๆ คนใหม่ๆเข้ามาที่เกิดจากการเดินทางของเรา หรือเกิดจากการดีลงานของเรา ซึ่งบางคนน่ะเขาก็อยากที่จะเอาชนะใจคุณให้ได้ด้วยเหมือนกัน ต่อมามาที่พฤษภคนโสด คนโสดเป็นยังไง คนโสดอยู่ในโหมดที่อยากจะเลี้ยวเข้าวัดมากๆเลยนะคะ รู้สึกว่าไม่ต้องมีใครก็ได้ ฉันสามารถที่จะอยู่ตัวคนเดียวได้นะคะ แต่ก็มีแอบแชทแอบคุย หรือบางทีเล่นแอปเดตพูดคุยอะไรกับคนไปนะคะ หรือบางทีการเข้าสังคมการเจอผู้คน ก็มีจริงๆคุณมีตัวเลือกนะ มีคนดีๆเข้ามานะ อย่างเวลาดีลงานหรือสัมมนาอะไรแบบนี้นะคะ หรือในที่ที่เราทำอย่างเงี้ยก็มีดีๆนะคะที่เข้ามาแล้วเราก็เลือกที่จะคุยกันบางจังหวะแต่มันก็เหมือนสถานการณ์ที่คนโสดเองก็ลอยตัวเสมอคันจะให้แบบตกลงเป็นแฟนกันคุณก็รู้สึกว่า อย่าพึ่ง <laughs> เป็นแบบนั้นนะคะแล้วทีนี้คนที่เข้ามาน่ะถ้าเกิดเราชอบใครอ่ะ เราก็อาจจะรู้สึกว่าจีบยากมันเหมือนจะต้องที่สุดอ่ะ คนคนนั้นมีแนวโน้มนะว่าอาจจะเป็นแบบคนสูงๆขาวๆนะคะที่ จะเข้ามา บางทีอาจจะทำให้หัวใจเราเต้นผิดจังหวะก็ได้หรือตัวเขาเองอะอยากจะได้เราเป็นแฟนนะคะแล้วก็มีแนวโน้มว่าบางคนน่ะ โอเค เขาอาจจะอยากได้คุณเป็นแฟนแต่เขา อาจจะเป็นประเภท introvert เป็นประเภทเงียบไม่ค่อยคุยไม่ค่อยพูดจาอะไรใดๆแบบไปแอบชอบอยู่ คนเดียวอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้เปิดเผยข้อมูลอะไรใดๆ ให้กับคุณได้รู้หรือว่าไม่ได้คุยกัน มีแนวโน้มของรักต่างวัยได้ด้วยเขาอาจจะอายุเยอะเนาะ คนโสดแล้วทีนี้คนโสดก็เป็นช่วงจังหวะพบเจอคนเยอะนะคะจากการเดินทางจากการงาน มีโอกาสพบเจอคนต่างที่ต่างถิ่นหรือคนทางไกลต่างประเทศได้ด้วยเช่นกัน ก็แล้วแต่คุณนะคะจังหวะนี้มันเหมือนแบบตัวเราเลือกได้อะ เราก็จะเลือกอะไรที่มันเป็นที่สุดนะคะหรือตัวเขาก็จะเลือกอะไรที่มันเป็นที่สุดเหมือนกัน ต่อมามาดูนะคะว่า การ์ด Oracle จะว่ายังไง ราศีพฤษภเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นเช่นไรนะคะขอหนึ่งใบ ได้เป็นใบนี้ คุณมีทางเลือกมีตัวเลือกนะคะ ในเดือนนี้มีโอกาสเข้ามาหลายอย่างนะคะสำหรับคุณเนี่ย The World โอกาสต่างๆเข้ามาหาคุณมากมายนะคะแล้วก็ มันอยู่ที่คุณด้วยนะว่าจะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในโอกาสเหล่านั้นหรือเปล่า พยายามถึงที่สุดหรือเปล่าในทุกอย่าง มีโอกาสนะโอกาสในการแข่งขัน มีชัยในการแข่งขันหลายๆอย่างนะคะทำให้มันถึงที่สุดนะคะเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่คุณอยากจะอยู่ ฝ่าฟันมันไปให้ได้แล้วก็โอกาสเหล่านั้นมันมีเข้ามาหาคุณแต่บางคนนะโอกาสเข้ามาแต่ก็เลือกที่จะไม่คว้าไว้นะคะ มันอยู่ที่คุณนะว่าคุณจะคว้ามันไว้หรือเปล่าเห็นไหมนี่ 10 เหรียญความมั่งคั่งนะ ความ abundance ความมั่งคั่ง คุณจะเอาตัวเองไปหรือเปล่าบางคนน่ะต้องเดินทาง อาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศหรือว่าคือมันต้องเคลื่อนตัว บางคนอยากได้งานนะคะแต่ว่ายังไม่ยอมออกจากห้องเลยไม่ยอมไปสมัครงานเลยแล้วคุณจะได้ไหมนะคะบางทีเราเห็นประกาศ หรือว่ามีใครที่เขาเปิดรับสมัครงานหรือว่าสอบชิงทุนก็ได้นะ เนี่ย แล้วคุณเห็นนะสอบชิงทุนไปเรียนต่อต่างประเทศก็ได้เนี่ย หรือว่าโอกาสต่างๆที่มันมีการสอบแข่งขันช่วงชิงกันเนี่ย คือโอกาสมันมาถึงแล้วนะคะ อยู่ที่ว่าคุณจะคว้าไว้ได้หรือเปล่าเพราะเห็นใบนี้นะถ้าเราสอบชิงทุนก็มีโอกาสที่จะได้นะคะทุนเหล่านั้น ทุนไปเรียนต่อต่างประเทศหรือว่าไประยะสั้นหรืออะไรใดๆหรือว่ามีในเรื่องของการประกาศในที่ทำงานเราก็ได้ว่ามีใครสนใจที่จะไปดูงานต่างประเทศไหมหรือว่าต่างจังหวัดไหมหรือทำโปรเจกต์นี้มีใครสนใจไหม ช่วงจังหวะนี้มันจะมีโอกาสดีๆที่เข้ามาหาคุณให้คุณได้ตัดสินใจว่าคุณจะคว้ามันไว้หรือไม่นะคะโอกาสมันไม่ได้มาง่ายๆ ดังนั้นใช้โอกาสเหล่านั้นให้เป็นประโยชน์ขอให้ราศีพฤษภมีความสุขสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ